สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการแนะนำเมนูอาหารจังหวัดพัทลุงค่ะ กับดิฉันนางสาวปานิสาด้วงหวัง
ดิฉันนางสาววาสินี ยอด
และดิฉันนางสาวชลิดาหอยเขียวค่ะ ซึ่งเมนูที่เราจะมานำเสนอในวันนี้ก็คือ แกงส้มปลาหัวโม่งกับมันขี้หนูค่ะ
วัตถุดิบนะคะมีปลาหัวโม่ง มันขี้หนู เครื่องแกงส้ม น้ำ เกลือป่น กะปิ มะขาม
ค่ะ ในเมื่อเรารู้ส่วนผสมทั้งหมดแล้ว เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับขั้นตอนในการทำนะคะ ก็ตั้งหม้อ จากนั้นก็ใส่น้ำลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยมันขี้หนูค่ะ ค่ะสำหรับมันขี้หนูนะคะ มันขี้หนู 100 กรัม ให้พลังงานแก่ร่างกาย 78 กิโลแคลอรี่ค่ะ ซึ่งมันขี้หนูนะคะมีขายตามท้องตลาดทั่วไปค่ะ จากนั้นนะคะก็รอให้มันขี้หนูสุกค่ะ
ใส่มะขามลงไปต้มให้เดือดค่ะ มะขามนะคะช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้แก่ร่างกาย ช่วยบำรุงผิวพรรณ ช่วยในการชะลอวัย และแคลเซียมจากมะขามยังช่วยบำรุงกระดูก นอกจากนี้นะคะ มะขามยังมีธาตุเหล็ก มีส่วนช่วยในการสร้างเม็ดเลือดค่ะ เมื่อมะขามสุกก็ตักมะขามขึ้นมาบีบให้ความเปรี้ยวออกค่ะ เมื่อจะได้นะคะก็ใส่มะขามกลับลงไปในหม้อค่ะ
โดยเราจะเพิ่มน้ำลงไปในมะขามด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่เครื่องแกงนะคะ ซึ่งมีส่วนผสมของกระเทียม ขมิ้น พริกขี้หนูแห้ง หอมแดง แล้วก็เกลือนะคะ นำมา ละลายกับกะปิค่ะ เมื่อกะปิกับเครื่องแกงผสมเข้ากันแล้วนะคะ ก็นำไปใส่ในหม้อค่ะ
ปลาแล้วเติมน้ำจนท่วมตัวปลานะคะ ตอนนี้ปลาของเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ
จากนั้นนะคะก็ปรุงรสด้วยการใส่เกลือค่ะ
ค่ะ จากนั้นนะคะก็กวนให้เกลือละลายค่ะ
พร้อมเสิร์ฟค่ะ
อาหารของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เรามาลองชิมกันเลยค่ะ ปลาเนื้อนิ่มมากเลยนะคะ อร่อยมากค่ะ
ค่ะรสจัดจ้านมากเลยค่ะ
แกงปักใต้ส่วนใหญ่นะคะ จะมีรสจัดจ้าน เลยต้องกินกับผักเคียงค่ะ
ค่ะสำหรับประโยชน์ของแกงส้มนะคะ ช่วยให้เซลล์มะเร็งตายแบบธรรมชาติที่ไม่ส่งผลกระทบต่อเซลล์อื่นในร่างกายค่ะสำหรับวันนี้พวกเราทั้ง3คนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ